<laughs> มันจ่อย เพราะว่า สถานการณ์ บ้านเมืองเฮา ยากนำโรคระบาด ก็เลย จัดงานบ่ได้ ก็เฮ็ดเป็นการภายในเฮา ดีว่าศาลาเฮามันหลังใหญ่ นั่ง ห่างกัน2 เมตรผมก็ยังสิได้300คนอยู่ <laughs> นั่งห่างกัน ผู้ละ2 เมตรยังสิฮอด300คนยังสิเฉยๆอยู่ ศาลาเฮามัน4 ไร่ นั่งได้อยู่ สถานการณ์โควิดโรคระบาด ความเป็นโรคเป็นภัย เฮ็ดให้คนบ่ไปบ่มา บ่กล้าไปบ่กล้ามาเพราะว่าย้าน กลัวต่อภัย ภัยโรคระบาด ที่จริงแล้ว โรคนะ อันนี้มันเป็นโรคที่จรมา โดนๆหลายๆปีมันจึงมาเทื่อหนึ่งเพิ่นเอิ้นโรคที่จรมา แต่ว่ามันมีโรคประจำ ที่พระพุทธเจ้ามันแสดงไว้ โรคประจำเพิ่นเอิ้นว่าโรคอย่างยิ่ง โรคที่ยิ่งใหญ่ปัวบ่เซา โควิดนี่ก็ ปัวเซาอยู่เด้ โรคโควิดนี่ปัวเซาอยู่ รักษาหายอยู่เขาเจ้าผู้เขาเจ้ารักษาหายออกมา ถามมาเฮ็ดจังไดว่าซั่นอยู่ในโรงพยาบาล รักษาตามอาการ กินยาพาราแล้วคันมีไข้ว่าซั่น กับ ไอ้ฟ้าทะลายโจรว่าซั่น กินแล้วมันก็เซา รักษาไป ฮอด7 มื้อ 10 มื้อก็เซาแล้ว อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าโรคที่จรมาโดนๆมันจังมาเทื่อหนึ่ง แต่ก่อนก็มีโรคไอ้2009ไข้หวัด2009เป็นแล้วก็ตายคือกันนี่ล่ะก็ได้ยินข่าวอยู่แต่ว่ามันหั่ง สมัยตะกี้ก็ โทรศัพท์ก็บ่ทันได้เบิ่งได้ดีปานนี้บ่ทันรู้จักหยังหลาย ก็เบิ่งได้ยินข่าวก็เจ้าเว้าอยู่ ก็มีข่าวเรื่องนี่ล่ะหวัด2009ติดแล้วก็ตายแต่ว่าคนบ่รู้จักข่าว เลยบ่ตื่นเต้นหลาย มาคิดเบิ่งดีๆโอ้ คำทำนายของพระพุทธเจ้าเพิ่นแสดงไว้ ว่าอายังคาเหวโคสิเต ต่อไปภายหน้ามันสิเป็นยุคข่าวสารข้อมูล เหตุเกิดขึ้นอยู่ซีกโลกทางหนึ่งอีก เฮาอยู่ทางพี่ก็เห็นพร้อมกัน เอิ้นว่าข่าวสารข้อมูล พระพุทธเจ้าเพิ่นแสดงไว้ มนุษย์จะตกเป็นทาสของโฆษณาว่าซั่น อยังคาเหวโคสิเตนี่แหละมนุษย์สิตกเป็นทาสของโฆษณา คำบอกกล่าว บัดนี้มันมักเข้ากัน ตะกี้มันบ่มีข่าวเขาก็เป็นโรคตายคือกันนี่แหละ โรคระบาดก็ตายคือกันนี่แหละ แต่ว่ามันบ่มีโทรศัพท์ให้เบิ่งเดี๋ยวนี้เปิดโทรศัพท์ขึ้นเปิด Facebook ขึ้นพ้อเลยโควิดว่าซั่นตาย นอนตายอยู่บ้านตายอยู่หั่นตายอยู่นี่ นอนถ่าโรงพยาบาล แต่ว่าความจริง โรคอันนี้นะ คนตื่นตระหนก เพราะข่าวหนึ่ง การส่องเสพข่าวหลายเลยสิเป็นประสาทตายว่าเป็นโควิดดอกเป็นประสาทก่อนเป็นสะเงอะสะงะก่อนย้านบ่กล้าไปไส แล้วเห็นหน้ากันก็บ่กล้าเว้ากัน เฮ็ดให้คนย้านกัน ไทบ้านไทเมืองเฮาก็ย้านกันเห็นไทแขกไทคนมาก็บ่กล้าเว้านำย้านเด้ ย้านติดโรคระบาดย้านติดโควิด นี่ล่ะโรค พระพุทธเจ้าจึงว่าอโรคยาปรมาลาภาความบ่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ แต่ว่าบ่มีบัดนี้ ผู้ใดสิบ่มีโรค เฮานี่มีโรคที่จรมาแล้ว โดนๆ10 ปี มันจรมาเทื่อนึง ข้าวก่อนนี่มา2009ข้าวฟากๆไปเพิ่นโรคหดนั่นพ.ศ. เท่าใดคือพ.ประมาณพ.ศ. 21 22เนี่ยโรคหำหดน่ะบ้านเฮาแหม นั่นล่ะโรคซ่าโรคอิหยังขึ้นมาจังซั่นล่ะ10 ปี มันก็มาเทื่อนึง เอิ้นว่าโรคที่จรมา นอกจากนั้น ก็มีโรคอื่นๆอีกบัดนี้โรคตับโรคไตโรคไส้โรคพุง เฮาเอา มันมีอัตภาพร่างกายอันเกิดขึ้นมาแล้วนี่ก็เป็นรังของโรค ซึ่ง หั่งมันน่ะแหม ส่องเข้าไปมองไดก็เห็นโรคโลดเบิ่งในตาก็มีโรคหูก็มีโรคปากมีโรคดังมีโรค น้ำผิวหนังมีโรคในท้องในไส้ตับไตไส้พุงมีตั้งแต่โรค อันนี้เฮาเอา อัตภาพร่างกายหันอันเฮาได้มานี่ พระพุทธเจ้าว่าเป็นหั่งของโลกว่าซั่น เฮาเพิ่นได้หั่งของโลกมายึดว่าเป็นของเฮาบัดนี้ ก็มีแต่โรคกันแล้ว บัดนี้โรคซุมมื้อนี้นี่ พระพุทธเจ้าเพิ่นพินิจพิจารณาเบิ่งแล้ว เพิ่นว่ามันเป็นโรคจรมาซื่อๆว่าซั่นโดนๆมาเทื่อนึง ส่วนโรคประจำ โรคที่เป็นขาประจำเฮา พระพุทธเจ้าว่าฉีคัจฉาปรมาโลคาว่าซั่น ความหิว เป็นโรคอย่างยิ่ง โรคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยคำว่าอย่างยิ่งนี่ใหญ่กว่าหมู่น่ะ คักกว่าหมู่ เฮานั่งอยู่นี่แหละก็หิว ตื่นขึ้นมามื้อเช้านี่ก็หิว ก็แต่งยาใส่ ผู้ลางคน ยาที่เป็นข้าวเนี่ยบ่แต่งแต่งยาเป็นกาแฟ เอากาแฟใส่เข้าไปปาท่องโก๋ใส่เข้าไปข้าวบ่กินเอายาอันนี้ใส่ พุ่นล่ะเพ่นๆถึงเที่ยงพุ่นจังสิเอายาที่เป็นข้าวใส่เฮาเอิ้นข้าวซื่อๆเด้แต่ว่าจริงๆแล้ว เพิ่นว่าเป็นยาว่าซั่น ยาปนมัต นี่แหละ ยามมื้อแลงก็เอายาใส่ พอบรรเทาโรคลงไป เฮ็ดบ่ให้กระสับกระส่ายกระวนกระวายเฮ็ดบ่ให้แสบออกฮ้อนท้องเฮ็ดบ่ให้เมื่อยให้ล้า เห็นบ่ เดึกๆอีกบัดนี้คันบ่นอนง่าย5 ทุ่ม4 ทุ่ม5 ทุ่มเอายาใส่อีกข้าวต้มว่าซั่นรอบดึก เนี่ยเห็นบ่ เอายาใส่อยู่หมดปีหมดชาติเพิ่นเลยว่าอันนี้ลำลีลำไร เป็นโรคที่ลำลีลำไรที่สุด บ่จบบ่สิ้น ปัวมื้อนี้เซามื้ออื่นตื่นขึ้นมาปัวอีก อันนี้ล่ะเฮาของบ่เคยเห็นว่ามันเป็นโรค เฮาเลยบ่เดือดร้อนเด้ เฮาลึงกันแก่นกันกับมันตั้งแต่มื้อเกิด พอเฮาเกิดขึ้นมาปุ๊บนี่ ลึงกันเลยกับโรคอันนี้ ตั้งแต่อยู่ในท้องมันก็เป็นโรคไปแล้วแต่ว่ามันอาศัยยา จาก สายโลก สายแห่บ้านเฮาเอิ้นสายแห่ ยาจากสายโลกกันล่ะมันดูดซับเอาอาหารอยู่ในท้องของแม่น่ะเข้าไปล่อเลี้ยงทางขี้ไสบือ เนี่ย พอคลอดออกมาปุ๊บบัดนี้ ไห้ก้าขึ้น ก็เอายาคือนมแม่ยัดใส่ก็เศร้า เห็นบ่ หลังจากนั้นก็ หลายเดือนไปก็ เอาแนวกินใส่บัดนี้เอาขนมเอาซีรีแลกซีรีเลิกใส่อีก ตะกี้ก็ยำเขาใส่กล้วยแล้วป้อน <laughs> อันนี้ยาเด้หั่นน่ะ เอายาใส่ ฮอดยามมื้อเช้าก็เอายาใส่กลางเว็นก็เอายาใส่มื้อแลงก็เอายาใส่ยาที่เป็นข้าวใส่ให้แล้วก็เอายาที่เป็นน้ำใส่อีกนม เอาใส่ให้ เฮาใส่มาตั้งแต่มื้อเกิดเท่าปานนี้ลึงกันแล้ว ลึงแล้ว จังพวกเฮานี่ลึงเด้ ยามมื้อเช้าก็เอายาใส่ เที่ยงก็เอาใส่ ยามมื้อแลงก็เอาใส่ คันเป็นอาการนี้เอายานี่ใส่เซาว่าซั่น เข้าใจเลยที่เฮาเข้าใจ เอายาอันแบบนี้ใส่นี่เซา พอเฮาเข้าใจทำความเข้าใจกับโรคอันนี้แล้ว เฮาเลยบ่อุกอัง จริงๆแล้วมันเป็นโรคอย่างยิ่งนี่ คำว่าบ่อุกอังหมายความว่ารู้จักแนวปัวมันแล้ว เฮาเลยบ่อุกบ่อัง มันมาอุกอังแนวอื่นบัดนี้ อุกอังไปหาเงินหาทองมาหาซื้อยาแนวยาปัวอันนี้แหละ อีล้อมพร้อมพอกคำบ่ได้ยืนขึ้นบ่ได้ยั่ง เฮ็ดสู่อันสู่แนว เพื่อที่สิหาเงิน มาซื้อยาปัวโรคท้องโรคอย่างยิ่งเฮานี่ล่ะ คันมันบ่มีโรคอันนี้ซะเราก็คือสิพออยู่คนน่ะ โรคอย่างยิ่งคือโรคหิวเฮาเนี่ย พระพุทธเจ้าเพิ่นยังว่าฉีคัจฉาปรมาโลคาว่าซั่น ความหิวเป็นโรคอย่างยิ่งว่าซั่น เนี่ยเอาก็ มันเป็นโรคที่ยิ่งใหญ่ ใหญ่กว่าโควิด ใหญ่กว่ามะเร็ง ใหญ่กว่าโรคตับโรคไตโรคไส้โรคพุงอื่นๆคือโรคความหิว ปัวหมดปีบ่ศาสตร์บ่เศร้าแต่ว่าเฮาบ่เห็นว่ามันเป็นตาย้าน พระพุทธเจ้าว่าเป็นตาย้านมันได้ปัว มันบ่หยุดบ่หย่อนนะ ปัวบ่เศร้าจักเที่ยปัวบ่หยุดบ่หย่อน อันนี้โรคอันนี้เป็นตาย้านกว่า นี่แหละ เฮาของบ่ย้านเด้เพราะว่าเฮาลึงแล้ว เฮาเข้าใจวิธีการรักษามันเด้เฮาเลยบ่ย้าน โควิดก็คือกันนั่นล่ะคันต่อไปเฮาเข้าใจวิธีการมันแล้วมันสิคือไข้หวัดธรรมดาบ้านเฮาเพราะรู้จักวิธีการรักษามัน มันสิกลายเป็นคือไข้หวัดธรรมดา เอาก็เป็นขึ้นมาก็เอาพาราเข้าไปคันมีไข้เอา ฟ้าทะลายโจรเข้าไปเอานั่นเอานี่เข้าไป เขาเคยรักษากันมันรักษาได้ รู้จักวิธีการอาการจังซี่กินยาตัวนี้อาการจังซี่กินยาตัวนี้ มันก็หายไป ความกังวลก็สิคอยหมดไปสิ้นไปเนี่ยนี่เดี๋ยวนี้เฮาบ่ทันเข้าใจมันเลยกังวลหลายโอ้ยเห็นหน้ากันก็บ่กล้าเว้านำกัน บ่ซิกแฮนคือเก่าแล้วซุมื้อนี้ <laughs> บ่กล้าย้านโควิดมาติดมานำมือ เนี่ยเห็นบ่ ก็เว้ากันก็อยู่ไกลๆซุมื้อนี้โยมมาหาก็ แม่นไผล่ะว่าซั่น เขาเว้ามาก็ พอขับข่ายครับแม่นไผล่ะว่าซั่นเปิดหน้ากากออกให้เบิ่งจังรู้จักว่าผู้นั้นผู้นี้โอ้สวมหน้ากากเข้าหากัน เนี่ยเป็นจังซั่นล่ะ เนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วพวกเฮาตั้งสติให้ดี โรคอย่างยิ่งมันมีอยู่โควิดเป็นโรคที่จรมาแล้วก็เฮาก็ทำความเข้าใจ ทำความเข้าใจกับมันวิธีการที่สิอยู่กับมันน่ะ คือกันกับโรคหิวข้าวแล้วเนาะเฮาเข้าใจแล้วเฮารู้จักวิธีการอยู่กับมันแล้วมันก็เลยบ่เป็นกังวลอีหยังอะนะผู้ละคนเตรียมใส่เหล้าไว้เห็นบ่ตั้งแต่บ้านเฮาจังซี่ ฮอดยามรู้จักว่าอันนี้มันเป็นยาเฮาก็เฮ็ดไว้แต่พี่แล้วอะ ทั่วสิฮอดเดือน12ยามเกี่ยวเห็นบ่เตรียมยาไว้ถ้าใส่แหมเตรียมยาไว้ถ้าใส่โรคของเฮา ฮอดเดือน12มันจึงมันฮอดยามเกี่ยวเขาเอาขึ้นใส่เหล้าไว้ ไว้ถ้ารักษาโรคของเฮาต่อไป เนี่ยเฮาเข้าใจวิธีการแล้วมันก็บ่ยากบ่อุกบ่อังคันบ่เข้าใจก็สิหากินไปมื้อๆล่ะ คันบ่เข้าใจวิธีการเนี่ยเมื่อเฮาเข้าใจจังซี่ล่ะบ่เป็นภาระหนัก ก็เลยเป็นเรื่องเบาๆสบายพวกเฮาก็ตั้งสติให้ดีอย่าพากันย้านจนเกินประมาณ อย่าพากันรังเกียจกันหลายเห็นว่าเขาลงเฟซอยู่อย่าสภากันรังเกียจแต่ซุมมาแต่กรุงเทพกรุงไทยหลายบัดยามไปขอผ้าป่าเขาหั่นนะว่าซั่น <laughs> ก็เจ้าวางซั่นแม่นความเขา เนี่ยตั้งสติให้ดีเขาอย่าย้านจนเกินไป โรคระบาดมันเป็นสิ่งที่มองบ่เห็นโตแต่ว่า ความรู้สึก ของผู้เขามาน่ะ นั่นแหละเขาก็ต้องรักษาน้ำจิตน้ำใจเขานำอย่าไปรังเกียจเขาปานนั้น มาเผลอๆเขาก็รังเกียจเฮาพุ่นล่ะมันธรรมดาดอก เพราะฉะนั้นล่ะต่างคนต่างก็มีโรคคือกันหมด อย่าไปรังเกียจกัน โรคมันนี่มันเป็นโรครักษาได้ โรคที่รักษาบ่ได้มี โรค คือความตายนี่แหละ โรคโควิดนี่มัน มียาแล้วซุมื้อเนี่ยเขา เริ่มรักษากันได้แล้วเพียงแต่ว่ามันป้องกันบ่ให้เป็นบ่ได้ แต่ว่ามันรักษาได้มันหายอยู่ เมื่อมาเป็นแล้วก็สิล้มทวนลงคือในคลิปเราเห็นแต่ใหม่ๆปีกายปีก่อนนี่ดอก มันรักษากันได้อยู่ นี่แหละเพราะฉะนั้นอย่าพากันย้านอย่าพากันตื่นกันท่วงจนเกินประมาณ บ่มีสติสตังบ่กล้าทำมาหากินล่ะย้านหลายย้านโพดย้านโพพะโลพะง่าย ย้านจนบ่มีหม่องอยู่ถ้าเฮียนเดียวกันก็ย้านกันเจ้าไปไสมาไปตลาดบ่ซั่น <laughs> บ่ไว้เนื้อเชื่อใจกัน ย้านเอาโรคมาติด ปีนึงอีกก็มันยังเอดส์เด้ โรคเอดส์ก็ย้านคือกันนี่นั่น ว่าเขาเป็นโรคเอดส์มากก็บ่ยังเขาอยู่ใกล้ทั้งที่หมอก็ว่ามันบ่แม่นโรคติดต่อแนวนี้ก็ย้านจังซั่นล่ะ นี่แหละ คนเฮาบ่เข้าใจเมื่อเข้าใจแล้วก็ซุมื้อนี้ก็พออยู่เขาเป็นเอดส์ก็เฮาก็อยู่นำเขาได้เขาก็อยู่นำเฮาได้ นี่ ก็คือกันเมื่อเข้าใจมันแล้วมันก็พออยู่ปรับสภาพใส่กันได้โรคโควิดก็คือกันล่ะคันคนเข้าใจแล้วก็สิพออยู่ดอก ปรับสภาพเฮ็ดจังได๋เฮาสิอยู่นำโรคโควิดได้ อยู่ร่วมกันได้ นะคือกันกับเป็นหวัดตะกี้ล่ะไข้หวัดใหญ่ไข้หวัด2009คือกันกับว่าติดแล้วก็ตายคือกันนี่แหละ บัดพอเฮารู้จักวิธีการแล้วก็ วิธีที่สิอยู่ร่วมกับมันได้แล้วก็พออยู่ละ ก็บ่เดือดร้อนรู้จักก็เป็นหวัดรักษาไปตามนั่นตามนั่นกินยานั่นยานี่ รู้จักแล้วก็บ่เป็นทุกข์หลาย เนี่ย มันสู้โรคอย่างยิ่งบ่ได้ดอกโรคอื่นๆน่ะโรคอย่างยิ่งเนี่ยโอ้ย เฮ็ดนำมันหมดปีหมดชาติตั้งแต่มื้อเกิดจนว่าตายถิ่มซื่อปัวอยู่เพราะปานนั้นล่ะบ่ได้เซาจักเทื่อ โรคคือ ความหิวเนี่ย โรคหิวข้าว โรคหิวน้ำ โรคปวดฉี่โรคปวดเยี่ยวโรคอยากนอน หมู่นี้แล้ว ความเป็นโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นโรคประจำของเฮาแหม อันนี้ต้องอุปถัมภ์อุปถากต้องคอยเบิ่งคอยแยงมันอยู่สิเบิดปีเบิดชาติตั้งแต่มื้อเกิดมาเห็นบ่คันเฮาบ่นอนเบิ่งแน่ล่ะบัด เป็นแนวใหม่อีกเนี่ยมันก็เป็นโรคอ่ะ บ่ได้ยารักษาคันบ่กินก็เป็นแนวใหม่อีก ก็จังซั่นล่ะ โควิดนี่หลายมื้ออยู่จังตายแต่ว่าคันบ่ได้กินข้าว ก็ ครึ่งเดือนก็อาจสิอยู่ได้อยู่แต่ว่ามันก็โทรมหลายคันบ่ได้กินน้ำ4มื้อแล้วแน่ล่ะ 3-4 มื้อตายแล้วเฮานี่เห็นบ่ล่ะมันคักกว่าโควิดพุ่นเด้ โรคอย่างยิ่งเนี่ยมันต้องเอาน้ำเข้าไปให้มันเอาข้าวเข้าไปให้มัน นี่แหละเห็นบ่ล่ะเฮาอย่าพากันย้านแฮงหลายพิจารณาเบิ่งดีๆเอาธรรมะของพระพุทธเจ้าเข้าไปเทียบเคียงใส่นำ เฮาก็สิบ่ย้านจนเกินประมาณ เขาเป็นโรคเป็นภัยก็สิพออยู่นะ มันมีโรคมีภัยเฮาก็พออยู่เพราะว่าอันนี้มันเป็นโรคจรมามันรักษาได้อยู่ เป็นมันก็รักษาหายอยู่ มันติดง่ายซื่อๆเฮามียารักษาแล้วเพียงแต่ว่าเฮาบ่ทันมียาป้องกัน ก็คือนั่นล่ะให้ทำความเข้าใจจังซี่ มันเป็นก็รักษากัน ก็อยู่นำกันได้ โดยที่บ่เดือดเนื้อร้อนใจ เอามื้อนี้เว้าให้ฟังส่ำนี้ล่ะเวลาก็คือสิ พอสมเหมาะสมควรแล้วล่ะให้ทำพิธีละลายไปเทียนน่ะ